มาต่อ EP 2ครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ทรัพย์ศุภชัยรุ่งเรืองพืชผลนะครับผม กับภารกิจกู้ คุณ UD นะครับ แหวกหาทางเข้านะท่านผู้ชม หาล้อไม่เจอเลยครับผม ล้อไปไหน เจอล้อแล้วจะเจอไปไหนอ่ะ ล้อหายครับ มิดล้อครับอย่างนี้เขาเรียกมิดล้อ ดินก็อยู่ซุ้มล้อครับผม ไม่รู้จะเอายางไงแล้ว เป็นไงลูกพี่ ล้อนายไป มันหนักอะไรอ่ะหนักตาเจอหรือเปล่า ล้อหายไปไหนอ่ะ ล้อหายครับ แถวบ้านผมเรียกว่ามีดล่อครับมีดล่อ แล้วก็ไม่ไปครับรถเปล่ายังจมเลยท่านผู้ชมเอ้ย เล่นกายกรรมพิเศษกัน มาชมกันอีกรอบนึงครับผม ขึ้นหรือเปล่าไม่รู้ต้องรอชมครับผมสโลเหลือก็เอาไม่ขึ้นนะ โทรสั่งเอาสลิงมาแล้วครับ ขับโดย 10 ล้อเลยครับโดยป๋าเจิดนะ มาจากสุพรรณครับผม คนสุพรรณ สุพรรณอ่างทองเมืองกาญ รถมีอยู่5 คันครับ ยังซ่อมไม่เสร็จอีก3นะ มาวิ่งได้2กำลังได้เที่ยวแล้วครับแต่ดินมันกินยากครับผม เอ๊ะดินอะไรลอกไปยังไม่ถึง30 เซนเลยเละเทะหมดเลยครับ จะไปหาดินแห้งครับ นี่ไม่ถมสดล็อกนี้ก็ว่าจะถอยทับแล้วครับผมไม่เหลือแล้วครับเจิดไม่โคได้แล้ว ก็จะถอยทับแล้วครับผมไม่ไหวครับผมไม่เหลือกำไรครับ ยังไม่ขาดทุนนะแต่ไม่เหลือ ลูกพี่มาแล้วครับ
ทำไงเนี่ย
เฮ้ยเจ้าไม่แรงเลยไงวะ
รถก็ไม่ติดแล้วด้วย
รถไม่ติดเลยด้วย
ยกขึ้นมาขนาดนี้ไม่ไปเลย
เดี๋ยวรุดทองแน่เดี๋ยวโดนไอ้นี่เนี่ย ไม่โดนหม้อลม
ติดหลัง
รุดแล้วนี่เนี่ย
โอ้ยนี่เขาลงด้วยไอ้กัน ก็มันมิดเลยก็ได้
โอ้มิดขนาดนี้ทำได้ไหมวะ
เอาไปได้แล้วดินเนี่ย
ขับอะไรอย่างนี้เนี่ย
<laughs>
ลงมาทำไม
ลอยแรกเลยอ่ะ มาก็ปุ๊บเลย
นี่ครับลูกพี่ครับผม
ล้อให้ไปเลยไม่มีล้อเลยวิ่งแบบพุทธ
เท่าแก่
นี่น่ารถเปล่าอ่ะ
รถหน้าตัวหมดแล้วเนี่ย ไปมาเจอ
รถสตาร์ทไม่ติดอ่ะ
สตาร์ทไม่ติดด้วย ว่าหนามหมดเลยมั้งนะ
ไม่โดนครับ น้ำไม่โดน
ก็ล้อมันฟางไงมันก็แทกปิ้นดินเลย โอ้โหมันเครื่องออกขนาดนั้นนะ
ไม่เป็นไรเขาพูดแรงๆอ้อมไง
เราก็จะไปกดแรงนี่
<laughs> ล้อหายไปเลยข้างหลัง
ว่างไม่ว่าง ไม่ไปเลย ได้เจอน่ะ ตะลิงอะไรอยู่ได้
ฮะ
ตะลิง
ลูกล้อ1,000นะ
ตะลิงรักว่ะ
ลากขึ้นไหม
ครับ เอาคันนี้ขึ้นก่อน